อืม อืมมากมาก เปรี้ยวเปรี้ยวไอ้เดี๋ยวบ้าง
อ่ะเท่านี้เองกันนะคะ
นี่นะของพี่
แฮชแท็ก save ใจพี่ต่ายพี่เฟรม
ไปเพื่อน ขนกันเข้ามาอ่ะเข้าครัวแบบ เข้าไม่อ่ะ
อืม มันตกเต็ดมันจะคลายความถูกแดด
เข้ากันยังไง
เป็นหมูย่างชาโคหน่อยนิดนึง
ลอยเลยนี่ทำเด้อ
กูบังยัง
ไปยังก็ อะไรพี่อ่านเร็ว
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะสวัสดีมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ วันนี้นะคะเรามากับเมนูวัดดวงกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาวัดดวงอะไรพี่เฟรม
เราจะมาวัดดวงกับหมูย่างเพื่อน
เฮ้ยวันนี้นะคะจะมาทำหมูย่างวัดดวงนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นหมูย่างวัดดวงแบบผงนะพี่เฟรม
ใช่เป็นแบบน้ำจิ้มผงอ่ะ
ใช่แบบเป็นผงนะคะวันนี้เราก็จะมีเป็นน้ำตาลนะคะข้าวคั่วแล้วก็ผงนัวพริกป่นรสดีผงมาม่านะคะแล้วก็เป็นหม่าล่าและเกลือก็คือเป็นของโปรดพี่เฟรมทั้งนั้นเลยผงที่เลือกมา
ว่า
อันนี้พี่ต่ายก็ทำเป็นหมูย่างชาโควัดดวงนะ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเป็นชาโคเพื่อนมันน่าอร่อยนะเว้ย จริงจริงแต่ยังไม่ชิมหรอกแต่ยังไม่ชิมหรอก แต่ดูแค่หน้าตาก็รู้แล้วหน้าตามึงอ่ะ
อร่อย มาไหนเลย
โอ้ยมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาเบ๊ๆกลับมากลับมา
กูยังอ๋ออ๋อแล้วก็เราจะเป็นวงล้อสุ่มสุ่มของวัดดวงกันวันนี้ใช่ก็พี่เฟรมเป็นคนที่
เหมือนเดิม
โอ้ยไม่ออกไม่เคยชนะเลยหรือเป่ายิ่งฉุบก็ไม่ชนะก็ฉันเป็นคนเป่าก่อนแล้วกันรอบนี้
พี่เฟรมกดก่อน
อ๋อก็คือบอกตองเลย
ใช่เพราะพี่เฟรมนะคะเป่ายิ่งฉุบทุกรอบไม่ได้สักรอบ
เฮ้ยไม่รออีกสักรอบได้ปะล่ะ
เอาไม่ได้หรือพี่จะไอ้ซอกอะไรมา
เอ้ยเจ้าสิ กูไปทำบุญมาแล้วแหละ
โอ้ยผลบุญจะซอยมั่งชนะ
กูฝันเอามาขึ้นนี่ ท่านยินเยาปะกระเป๋ายิงชุบ
อืม กูคงมึงจับกันไกลว่าเราแบะให้
โมเมน เอากับมึงตัว
มาดูนะคะว่าเราจะได้เป็นผงอะไร
อยากได้ยังเอาอยากได้ยังก่อนเอาในความคือตอนนี้
เขาเป็นหม่าล่าก็ได้หรือไม่ก็ข้าวคั่วอะไรแค่ที่ไม่ใช่น้ำตาลแบบมันน่าจะไม่เข้ากับ
อันแรกเนาะ พริกป่นเพื่อนพริกป่นพริกป่น
พริกป่นอ่า อย่างแรกพี่ต่ายได้เป็นพริกป่นไปรอบต่อไปเป็นของพี่เฟรม
พริกป่น ทีทูอันก็ทำทำไม่อยากได้อะไร
นี่ได้อะไรพี่เฟรม
อ๋อรสดีดีกว่า
รสดีนี่ได้เป็นรส
ชอบชอบรสดีใช่
อ่า
มันคือรสดี ไม่ปิดไว้ปิดไว้
อุ้ย
อะไร
พี่เฟรมได้เป็นรสดี
วันนี้กูมากับดวงปะวะ รสดีอันไหนอ่ะ
รสดี
อ๋อนี่นี่
อันนี้เราจะหมุนวงล้อนะคะสุ่มคนละสี่อย่างนะ
อ่าโอเคเพื่อน
อ่ามาพี่ไต่อีกสักรอบ รอบนี้ขอเป็นเป็นอะไรก็ได้อะ
ไม่เป็นไรก็ได้ด้วย ที่เหลืออยู่อ่ะ
ไม่น่ามีวาสนาได้อันนี้ไม่อยากได้น้ำตาลที่สุด
อะไรไม่อยากได้อ่ะ ทำไมอ่ะ
มันไม่เข้ากับหมูอ่ะ
ผงนัวนะพี่ต่ายได้ผงนัว
โอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
จริงเหรอ เออมันก็ไม่เข้ากับน้ำตาล
หมูพี่ต่ายหมักมาด้วยนะมันจะออกเค็มๆถ้าไปกินกับน้ำตาลจะแปลกๆอันนี้อร่อย
อ๋อ เอ้า เค็มแล้วมาจิ้มกับนี่ล่ะ
หมูที่หมู
โอ้ เออ
หมูที่หมูเข้ากันหมู
เป็น โอ้เข้าคัน เป่ายังกันว่ามือดิ
เราจะไปเป็นของพี่เฟรมเลย
Let's go
ไม่ใช่เผ็ดทั้งเนี่ย
สิ่งที่เมย์ได้ที่สุดคือคือหมาล่า
ทำไมอ่ะ
มันเผ็ดไม่ชอบ
แล้วฉันคือได้พี่ผง
เขาคั่ว
เฮ้ยวันนี้ทำพี่เฟรมได้แต่ของรสเบาๆน่ากินน่ากินว่ะ
ไอ้มากับดวง
อันนี้ ข้าวคั่วค่ะของพี่เฟรม
ไอ้มากับดวงน้อง
เฮ้ย เป็นยังไง
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
เสยผม
เอาเสื้อผม
เสยอะไรที่ด่าวาย
ฉันอยาก
เฮ้ยทำว่างี้ทำว่างี้
เป็นยังเนี่ยเป็นยังเนี่ย
นี่นี่เขาติดไหนที่หลังเขาติดไหน
อ๋อ
เนี่ย
ดิน
Few moments later.
เราจะไปพี่ต่ายค่ะ
มือได้จีได้ละเฮ้ย กูแอบเบิ่งเดี๋ยวอยู่ให้กูแอบนี่ อ้า น้ำตาลพี่ต่ายได้น้ำตาล
วาสนาได้อันนี้ไม่อยากได้น้ำตาลที่สุด
อะไรไม่อยากได้อะ ทำไมอ่ะ
มันไม่เข้ากับหมูอ่ะ ตาคุณ
แม่บอก
จ้าไปรอบต่อไปเป็นของพี่เฟรม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาล่าเว้ย
เฮ้ยพี่แฟมสู้สู้ฮะพี่แฟมสู้สู้ค่ะพี่แฟมสู้สู้ไม่อยากเห็นของมึง
วันนี้ผมมากับดวง มึงต้องมาบอกให้กูค่ะผมมากับดวงผมมากับดวง
ผมว่า
ก็สุดจัดอ่ะ
ก็ดี
แต่ไม่ได้แนวเข้มๆมันอยู่สื่อ
ไม่เค็มเขาควรไม่เค็มคุณ มาเหลือสองชิ้นสุดท้ายนะคะเป็นหมาล่ากับเกลือ
โอ๊ยบดีจัง
มาดูกันว่าหมาล่าและเกลือจะไปอยู่ของใครมา
ว้ายจบแล้วมึงได้มาละ
โอ้ชีวิตฉัน โอเคนะคะพี่ต่ายรอบนี้ได้เป็นผงหมาล่าพี่เฟรมได้เป็นเกลือไป
หมาล่า ที่ก็ต้องได้เกียร์นะ
ใช่คือพี่เฟรมจะมา mix รวมกันไหมหรือว่าเราจะจิ้มแยกพี่เฟรม
เราซิมแยกก่อนแล้วเรามามี
อ่าโอ้ย
เหมือนกินเขาไหมนี่ใต้สายเมื่อกี้หมูไปเลย ก็ได้แบบนี้แต่ละอย่างที่ได้
มึงมึงอย่าให้ มานะคะตอนนี้เป็นรอบที่เราจะมาชิมกันแล้วพี่เฟรมเราจะมาชิมนะคะสิ่งที่เราจับมาได้นะของพี่เฟรมมีเป็นอะไรบ้างตอนนี้สี่อย่าง
นี่เป็นรสดีเกลือผงมาม่าข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่ครับเป็นของพี่เฟรมของพี่ตายมีเป็นหมาล่าแล้วก็มีผงนัวมีน้ำตาลแล้วก็พริกป่นนะก็คือหมูนี่นะคะ
โป๊กโป๊กโป๊ก
ใช้แทนค้อนตอกตะปูได้นะหมูพี่ต่าย
จริงเหรอหมาเพื่อน
เยอะ
ออกกันเถอะ
เยอะ
อะละ
มาทุกคนหมูย่างพริกผงอร่อยมากมั้ง
หมูย่างรสดี มึงพวกกูน่ะ
อุ้ย
เอาเหรอแค่นี้มันก็เข้มแห้งเลยได้ดิ
เหมือนน้ำไตวายด้วยคุณ
แหม อืม อืมมากมาก เปรี้ยวเปรี้ยวไอ้เดี๋ยวไป
ใจเย็นนะ
อร่อยปะคุณ
อร่อยอร่อยเป็นเผ็ดดี อร่อยค่ะทุกคน
โอเคอยู่ใช่ปะ
โอเคโอเค
ไม่ได้แบบว่าแย่
อืม มันก็เหมือนหมูย่างจิ้มน้ำจิ้มที่มีพริกใช่เพราะพริกก็ไม่มีรสชาติเดี๋ยวจะมีแค่กลิ่นเนาะกับความรู้สึกที่ทำให้เราเผ็ดๆแสบๆลิ้นนิดนึง
อันต่อไปขอเลือกเป็นข้าวคั่วก่อนแล้วกันกัน
โอเคแต่ก็ขอเป็นผงนัวแล้วกันเนาะ
ดักเค็มเมื่อกี้
โอ้ยอายละ เอียะ อ่ะเอียะ
มึงขนาดกูยังอีอ่ะ
เฮ้ยทุกคนถ้าเป็นผงชูรสมันน่าจะเลี่ยนนะอ้าว
เมียนบัว
อ้าวเท่านี้เองกันนะคะ
นี่นะของพี่
แฮชแท็ก save ไตพี่ตายพี่เฟม
ไปเพื่อน นี่ขนกันเข้ามาอ่ะเข้าครัวแบบ เข้าไม่อ่ะเป็นยังไงเธอยังหูรสชาติ
อืม เคยกินผงชูรสเล่นๆไหม
มันแบบเลย
เออมันจะเลี่ยน
อืม
มันเลี่ยนนะคะไม่โอเหมือนกันพี่หลานว่าชูรสกับนี่ไม่โอนะ
แล้วคือข้าวคั่วรู้บ้านเป็นยังไงมันก็อย่างที่มันแห้งๆอ่ะเพื่อนแห้งๆเขาเป็นในปากอ่ะแล้วก็เป็นแบบไม่ดีเลยแล้วก็กินใหม่ๆ
สรุปรอบนี้ไม่โอทั้งคู่นะข้าวคั่วก็ไม่โอเคนะแล้วก็ผงนัวก็ไม่โอเคนะคะไม่ควรมาจิ้มเล่นอย่างนี้นะเลี่ยนไม่ไหว
จิ้มเลน
ไม่มีใครเขาทำหรอกถ้าไม่ใช่เรา
ไม่เว้ยเรากำลังหาสูตรน้ำจิ้มใหม่
แบบผง
ถูก
แบบพกเข้าป่าได้
ถูกเพื่อน
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราสองคน
เข้าใจเหตุ
เฮ็ดน้ำจิ้มอันนี้ขาย
ถูก
ต่อไปนะคะเป็นน้ำจิ้มผงอันที่สามแต่ขอเลือกเป็นหมาล่าละกันรอบนี้
กูขอเลือกเกียร์เพื่อน
อืมพี่เฟรมเป็นเกลือค่ะ
จะ เข้มๆมาอีกแน่จังหน่อย
เนี่ยเนี่ยถ้าสมมติว่าใครใช่ไหมเดินไปทางเปลี่ยวๆพกหมูเราไปได้นะ
ทำไมอ่ะ
เวลามีคนมาทำร้ายเราแล้วแค่ใช้หมูพี่ต่ายนี่ฟาดนี่ตุย หมูแข็งขนาดนั้นเลย
แข็ง
ไม่ใช่นะเราเล่นนะอย่าบูลลี่หมูหมูพี่ต่ายเหนียวนุ่มค่ะ
เกียร์
น่าจะเหนียวเดียวนะไม่น่านุ่ม
อุ้ยมันจิ้มไม่ได้มันกินแล้วนะมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมา
เพื่อน
มา
เพื่อนมึงถามกูก่อน
โอ้ยเฟรมอย่าเฮ็ดเฟรมเฟรม
เอามึงกายอยู่อ่ะ มึงกินแล้ว โอกาโอกา
เอาก่อนเอาเอานิดเดียวสิเพื่อนเพื่อนเธอก็เอานิดเดียวใช่ในกันนี้ไปเอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
รอนิดเดียว เอานี่มานี่
อ่าเดี๋ยวพี่ต่ายขอตุ้ยก่อน
เอาแบบโฮมโฮมคำยังไงเลยเพื่อน
อุ้ยมานี่มาล่าพี่ต่าย one two three go
เอาเลยเพื่อน ลองดู หูว่าหูว่าว่าเกลือเพื่อน
มันจะเต็ดมันจะคลายความถูกแดด
คุกกันยังนี่ คุกกันที่ยังตอนนี้หรอ
ฉันไม่เคยทำอะไรที่มีความสุขเลยนะทำคลิปมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ย
แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ความสุขแค่ในการเห็นแต่ว่าเหมือนไม่ความสุข
ไม่ให้เหรอ
ไม่เคยไม่เคย ไม่รอดอยู่หรอ
อืมก็ให้เต้นมันคลายถูกได้
นี่ปะเนี่ย เข้มในปากจะมวนทั้งหลุม
เป็นจุดโฟกัส
ว่ากูต้องไปล้างปากหืม
มูด่างใจกูไปเปลี่ยนกระเพาะไหม มาค่ะต่อไปนะคะเป็นผงที่สี่กันของพี่เฟมเหลือผงอะไรผงท้ายเอ่อมาม่าพี่เฟมเป็นผงปรุงรสมาม่าค่ะของพี่ต่ายเป็นน้ำตาลทรายค่ะ
อืมหอมเย็นตาโฟ
เป็นกินเย็นตาโฟรสเย็นตาโฟอันนี้ อันนี้เป็นของหวานใช่ไหม
ใช่
นี่คือของหวานพี่ต่ายก็จะมากินกับหมูชิ้นโตๆตัดเค็มกับหมู ที่ทำหมูมาเค็มเพราะว่าเอามาตัดกับน้ำตาลอยู่แล้วที่จริง
รู้ใช่ปะรู้
ใช่
รู้ รู้
ที่จริงหมูไม่ได้เค็มนะกินกับน้ำตาลจะพอดี
แต่เมื่อกี้ที่กินกับเกลือยิ่งเค็มเลยนะรู้ปะ
มาน้ำตาลพี่ต่ายน่าจะสู้ไหวนี่อ้าว แล้วคือหมูแข็งมาก ไอ้ไม่เอาหมาอะไรจะหมู
ผมผม ผมผม
อย่างเมื่อมันเขากระเด้งกันมา
มา
มาหนึ่งสองสาม อ้าว
เอาให้มันไปเป็นผมมามาคือเข้าอีกคนเนาะ
เพื่อนพี่หลุดซื้อป่ะทุกคน
แบบสวะ
ไม่ใช่นะ
นั่นไปย้อนบ่เข่า
ทุกครั้งที่ทำคลิปสุ่มดวงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจิตมันหลุดตลอดเลยนะพอกินไปกินมาแล้วมันจะแบบมืออะ
เมื่อมันดีเด้แต่มือแค่เหมือนอะ
อุ้ยแต่เอาจริงนะเมื่อกี้อ่ะที่เป็นหมูย่างกับน้ำตาลนะคะตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะไม่เข้ากันเลยเว้ยแต่พอกินไปกินมาเฮ้ยเข้ากันอย่างน่าไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอ เข้ากันอย่างน่าเหลือเชื่อ
ใช่พี่จะพูดอย่างนี้
อืม
ความแบบหมูมันเค็มแล้วมันมากินกับน้ำตาลเว้ยแล้วมันเข้ากันเฉย
โอ้อย่าไปเฉลยเขาสิว่าหมูเธอเค็มมาก ห่วยมันอร่อยบอบอบอมันแซ่บ
ให้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิป มันแซ่บอีหลี มาค่ะทุกคนตอนนี้เขาเป็นรอบสุดท้ายรอบที่เราจะมาผสมน้ำจิ้มสี่อย่างร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวเฮ้โฮเฮ้ฮ่าสู้
เอาเลยเพียน
มา เอาเลยจ้า น้ำตาลนิดนึงค่ะไปตัดรสเค็มของน้องหมู
นี่รสดีนะแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสของมาม่าเข้าไป
พี่ต่ายก็จะใส่ผงนัวอันต่อไปแล้วก็เป็นพริกผงนิดนึงค่ะ
ข้าวคั่ว
แล้วก็เขย่าเข้ากัน
เขย่าเขย่า
เช็ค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 เหมือนพี่เฟรมบอกเช็คเช็คเช็คขึ้นจำแจวขาไหมตอนนี้
เกลือ
ไว้ จะเสียบเด้ออย่าเพิ่งว่าเด้อ
ไม่พายอยากว่ามึงดอก ให้ไม่โหลดเอาละแล้วก็
แห้งเฮ็ดที่แห้งเหียปะ กูเฮ็ดเนี่ยวะแห้งเฮ็ดแห้งเหียเรามาเริ่มชิมเลยค่ะตอนนี้อ่าไปเอาหมูชิ้นนี้ดีกว่านะคะ เราจะมาชิมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราสีสันน่าน่ารับประทานสุดๆไปในโลกเลย
กูว่ามันเป็นจะแซ่
มันคือแบบสีออกชมพูของพี่เฟรมมันน่ากินนะจริงๆพี่เฟรมมันน่ากินเลยจริงๆ
ซิมบ่ล่ะเขาเปลี่ยนกันซิมบ่ล่ะอ่ะเขากินก่อนนี่อ่ะมาบ่เขากินเข้าไปเข้ามันก่อน
อ๋อชิมชิมกันมันก่อนแล้วค่อยชิมกัน
กูไม่อยากเปลี่ยนเลย
มันไม่มีคำบรรยายนอกจากหัวเราะกับ
จะซื้อหม้อมือเลยบอกเขาเนี่ย
สูตรนี้ไม่ทำขายได้เลยนะ
อืมมึงให้กินเถอะกูไปเบิร์ดเบิร์ดหนีเบิร์ดแค่นี้กูบอกเลยว่าไปล้างปาก มึงอยากกินเหรอมึงอยากกินของกันและกันเลยกูว่า
ไปชิมมานะเปลี่ยนหน่อยไปชิมมานะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วดูแค่สีหน้าก็รู้แล้ว มึงรู้ปะว่าตั้งแต่ทำทำคลิปแบบกินอะไรแบบนี้มานี่คือครั้งแรกที่กูอยากขายนี่คือครั้งแรกที่กูอยากขายอืม กูกูไม่ขายอะไรเลย
อันนี้นะคะก็เป็นหมูย่าง วี หนึ่งนะน้ำจิ้ม วี หนึ่งด้วยแล้วจะมีอีกสอง วี เลยนะอืมเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเราจะมาทำหมูย่างวัดดวงอีกรอบกันนะคะทุกคนก็ถ้าเป็นน้องๆนะคะอยากชิมอันไหนก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะว่าใครอยากลองให้ไปจิ้มอะไรดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกพี่ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายวันนี้ไม่พูดเยอะนะคะ หมูย่างวัดดวงทำพิษแล้ว
ยังกลืนไม่หมดเลยเพื่อน
อะไรนะคนปืนใครคนกายรอดอะไร
อย่าง
คนอึด
คนกลืนกลืนตาย
คนคายรอดเหรอใช่ไหม